ค่ะ เมื่อ Ep ที่แล้วนะคะ เราได้ฝึกวิธีการแนะนำตัวเองแล้วก็แนะนำผู้อื่นแล้วนะคะ ต่อไปใน Ep นี้นะคะ ก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนอีเมลแล้วก็เบอร์โทรนะคะ ซึ่งเป็นสิ่งที่เราอาจจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้เมื่อเวลาเจอนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะคะ เนื้อหาสาระจะเป็นยังไงไปติดตาม รับชมคำศัพท์และสถานการณ์จำลองได้ใน Ep นี้ได้เลยค่ะ
คำศัพท์และวลีที่ความรู้ 词汇和短语แลก แลกเปลี่ยน交换ติดต่อ保持联系นามบัตร名片ผู้ที่สนใจและเชี่ยวชาญด้านเทคโนโลยี科技คืนนี้คนเยอะจังนี่อีเมลผมเอาไว้เราติดต่อกันอีกคราวหน้านะ今天晚上人真多，让我们以后保持联系。这是我的电子邮件地址。ขอบคุณมาก นี่นามบัตรผม谢谢你，这是我的名片。คุณมี ไลน์ อินสตาแกรมหรือเว็บแอปไหมนี่ คิว อาร์ โค้ดของฉัน你有 line、I G 或微信吗？这是我的 Q R 码。ขอโทษทีพอดีฉันไม่ได้ใช้สายโซเชียลแต่เอาเบอร์โทรฉันไปเถอะนะ对不起，我不怎么用社交网络，那我就给你我的电话号码吧，零九八七六五四三二一。
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ สนุกไหมคะ หลังจากเราได้ฝึกฝนวิธีการแลกเปลี่ยนอีเมล แล้วก็แลกเปลี่ยนเบอร์โทรแล้วนะคะ อย่าลืมกลับเข้าไปฝึกฝนคำศัพท์นะคะ แล้วก็ฝึกพูดในสถานการณ์จำลองบ่อยๆนะคะ ถ้าเราพูดบ่อยเราก็จะพูดภาษาอังกฤษได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ และใน Ep ต่อไปนะคะ เราจะได้เรียนรู้วิธีการให้ความช่วยเหลือนักท่องเที่ยว เมื่อเวลาเขามาเที่ยวงาน เราจะให้รหัส Wi-Fi เขาอย่างไร แล้วก็วิธีการช่วยเหลือในการพาเขาไปซื้อซิมการ์ดได้ยังไง ไปติดตามกันใน Ep ถัดไปได้เลยค่ะ